และบททดสอบที่พวกคุณจะต้องเจอก็คือ Mystery Box หรือกล่องปริศนา ผู้ที่ชนะเท่านั้นถึงจะมีอำนาจเหนือคนอื่นในรอบต่อไป ถ้าพร้อมแล้วเอามือแตะที่กล่องครับ
ที่เคยเห็นใน MasterChef เคยมีครั้งหนึ่งที่เอาวัตถุดิบเปิดกล่องมาคือเฟิร์นไม่รู้เลยมันคืออะไรบ้างแบบกลัวกลัวโจทย์นั้นนะ
หนึ่ง
ตั้งแต่เจอกบมาก็รู้สึกว่าอืมมา
เราแอบดมก่อน
สอง
สองวันที่ผ่านมาไม่มีโจทย์ขนมหวาน มันต้องมีขนมหวานแหละ
สามเปิดครับ
โอ้โห
บรรดาผลไม้มากมายก่ายกองและก็มีช็อกโกแลตก็คือผลไม้และของหวาน
โจทย์ในรอบนี้ของเราก็คือของหวานค่ะ
สาคู
ช็อกโกแลตกำลังมองเพลินๆตาเอ๊ะมีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังอุ๊ยอุ๊ย
ปากเป็ดเหรอ
เกี่ยวอะไรอ่ะ
เต็มข้อ ปากเป็ดกับของทั้งหมดที่มี
เอาอีกแล้วโดนอีกแล้ว
วัตถุดิบที่อยู่ในกล่องครั้งนี้นะคะเป็นของที่พี่ป๊อกชื่นชอบทุกอย่างพี่เป็นคนเลือกให้ด้วยตัวเอง
เป็น Box Mystery Box
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พี่ป๊อกชอบกินและพี่ป๊อกก็อยากกินมากนั่นก็คือเสาวรสมังคุดมะม่วงหาวมะนาวโห่กล้วยน้ำว้าและนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีนมข้นหวานเม็ดสาคูช็อกโกแลตอบเชยฝักวานิลาและยังมีอีกหนึ่งอย่างที่ไม่ใช่ของหวานแต่ก็เป็นสิ่งที่ป๊อกชอบกินเหมือนกันนั่นก็คือปากเป็ดค่ะ
ปากเป็ดมาไง น่ารักอะชอบกินผลไม้กับปากเป็ด
ยากทุกรอบเลยไม่มีโจทย์ไหนง่ายเลยเนี่ย
การที่จะได้เป็นแชมป์ MasterChef Celebrity คุณต้องพิสูจน์ว่าทำได้ทั้งของคาวและของหวานถึงแม้พวกคุณบางคนอาจจะไม่ถนัดแต่เราก็คาดหวังเมนูของหวานที่ดีจากคุณ
ของหวานอะเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เจอเลยแต่มันเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าคนเก่งจริงเท่านั้นถึงจะอยู่รายการนี้ได้แล้วก็คนที่เก่งจริงเท่านั้นต้องทำคาวและหวานในจานเดียวกันได้
เราเตรียมวัตถุดิบเสริมอย่างจำกัดให้กับทุกคนที่ใต้ station คุณมีเวลา หกสิบ นาทีในการทำของหวานในกล่องปริศนาของพี่ป๊อก พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ทำอะไรวะ
หยิบไปก่อนเดี๋ยวไอเดียมันมาเองเนาะ
ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรที่จะทำให้มันอยู่ในเวลา หกสิบ นาทีได้อะยังไงก็ต้องเอาปากเป็ดอะมาอยู่ในองค์ประกอบของของหวานให้ได้
พอโจทย์มันเป็นของหวานก็คิดว่ามันมีอะไรที่ปากเป็ดมันจะยัดเข้าไปอยู่ได้
มะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยมันเปรี้ยวแล้วมันก็ฝาดในเมื่อเป็นของที่พี่ป๊อกชอบเราจะตัดทิ้งไม่ได้ต้องให้พี่ป๊อกได้กินของที่พี่ป๊อกชอบทั้งหมดแต่เราจะทำยังไงให้มันดีที่สุด
โจทย์ของหวานก็ยากอยู่สิ่งที่ป๊อกเลือกมา มะม่วงหาวมะนาวโห่ไม่เคยกินเลยอ่ะจะลองทำดูทำไปก่อนเดี๋ยวน่าจะคิดออกเองคิดว่ารอบนี้จะได้เป็นจานที่ดีที่สุดไหมไม่รู้
โจทย์ของหวานพอเคยทำดีกว่า
เคยทำอะไรเปิดร้านขายเบเกอรี่จริงจัง
ถ้าขายดีร้านคงอยู่หรอกตอนนี้ร้านไปแล้ว วันนี้พยายามจะใช้ให้ได้ทุกอย่างปากเป็ดก็คือต้มไว้ก่อนดูอยู่ว่าจะไปอยู่ในองค์ประกอบอะไรยังไงได้บ้าง
ของหวานนี่คือยากเป็นอะไรที่ไม่มั่นใจที่สุดเลยอะคิดว่าคงจะใช้ทุกอย่างให้ออกมาให้มากที่สุดคิดว่าจะเอาคงปากเป็ดไปทำเป็นปากเป็ดคาราเมลทอดเดี๋ยวจะดูก่อนว่าอะไรที่มันเข้ากันได้บ้าง
โจทย์ของหวานเป็นโจทย์ที่ยากครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยทำของหวานอยู่แล้วปากเป็ดนี่ใช้แน่ๆครับ white chocolate dark chocolate แล้วก็ตัวผลไม้ผมว่าจะใช้เป็นมังคุดแล้วก็ passion fruit นะครับมีในหัวแล้วครับผมไม่เคยได้จานที่ดีที่สุดเลยก็หวังว่าวันนี้จะได้บ้าง
Haley Konya, H Group.